โอ้ท่านจะทำอะไรอ่ะ โอ้ปล่อยผมแล้วเว้ยปล่อยผมปล่อยโอ้
เอ้าเฮ้ยบักดีเจนี่หว่า
ฉันไม่ใช่ดีเจฉันจะวางระเบิด
มึงอีกแล้วเหรอผู้โดยสารทุกคนครับผู้โดยสารทุกคนตอนนี้ได้มีโจรมาปล้นแล้วนะครับ
โอ้อะไรนะ
ใช่แล้วครับผมนี่แหละโจร
เจ๋ว
สวัสดีครับทุกท่านครับเราก็กลับมาเกมนิวตันใน EP ที่ 5 ใช่ไหม ช่วยคุยกับผมหน่อยดิผมคุยคนเดียวในเกมมาตลอดเลยเนี่ย เจรู้ไหมว่า EP ที่แล้วน่ะผมช่วยคนจากการระเบิดเครื่องบินจากโจรที่มันจะระเบิดตัวเองนะเว้ยรู้หรือเปล่าไม่รู้ก็เงียบไปโอเคนะครับที่แล้วที่เราไปบุกห้องโดยสารตรงฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ไปบุกฝั่งคนขับเครื่องบินนะฮะโอเคซึ่งคราวนี้เรายังไม่ได้ขึ้นฝั่ง VIP เลยซึ่งวันนี้เราก็ ไม่ขึ้นไหม โอเคโอเคโอเคเข้ามาแล้วสวัสดีครับ
โอ้มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับท่านที่นี่เป็นคลับ VIP ครับ
สวัสดีพอดีฉันหาที่นั่งอยู่น่ะ
ที่นั่งของผู้โดยสารชื่ออะไรครับ
ชื่อคอย
ขอตรวจก่อนนะครับ
โอเคโอเคฉันจะนั่งรอ
ขอโทษนะครับคุณโดยสาร
อ่ะว่าไง
ไม่มีชื่อข่อยในคลับ VIP เลยนะครับ
ตะกี้แกพูดใหม่สิ
ขอโทษครับแต่เราหารายชื่อของท่านไม่เจอ
ตะกี้แกพูดว่าอะไร
ว้า
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันเคยช่วยคนที่ระเบิดจากเครื่องบินมาก่อนนะเว้ยแกควรให้สิทธิ์ VIP ฉันเดี๋ยวนี้เข้าใจหรือเปล่า
โอ้
ไม่ครับไม่เข้าใจเหรอ นี่ โอ้จะลุกขึ้นมานะเว้ยกูขอขับเข้า VIP ก่อนดูที่ขับ VIP มีอะไร สวัสดีครับคุณผู้หญิงโอ้มีโต๊ะสนุกด้วยเฮ้ยเล่นกันบอบักเศรษฐีเฮ้ย
แกเป็นใครเนี่ยแกมาที่นี่ได้ยังไงที่นี่มันขับ VIP แกมันแต่งตัวจนฉันรวยระดับหมื่นล้านเฮ้ยออกไปเดี๋ยวนี้หน่อยขอทาน
กูไม่ใช่ขอทานกูเคยฮีโร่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  เฮ้ยกูไม่สนนี่เนี่ยโต๊ะสนุกโง่ๆเนี่ยกูไม่สนใจหรอกเว้ย
เฮ้ยบริการเอามันออกไป
กระต่ายด้วยนะปิ้ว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 พี่นี่บริการพี่จริงไหมเนี่ย
ใช่
ดูนี่นะ นี่ ดอกเดียว ตายนี่นะ
โอ้ยมึงตีหน้ากูทำไมเนี่ยเฮ้ย
มาดิมาดิมาดินี่ นี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
กูจะเข้าขับ VIP ดูสิโอ้ต่อมา ว่าไงจ้าสาวๆพี่มาอยู่ในคลับ VIP ได้ก็เพราะว่าพี่รวยนะสวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะคุณเอาบริการมาเต้นด้วยเหรอคะอ๋อใช่แล้ว
มึงออกไปเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ทำไมครับพูดกับคนแบบนั้นล่ะไม่มีอะไรหรอกครับที่จริงมันก็เป็นเรื่องปกติเฮ้ยมึงเลิกตีกูก่อนดิ มึงออกไปไปมึงออกไปไปนี่
โอ้ท่านจะทำอะไรอ่ะ
เจ้เต้นต่อครับทุกคนเต้นต่อน้องสาวมีแฟนยังจ๊ะ มีแฟนยังปะจ๊ะฮะอาจารย์จะปะจ๊ะอาจารย์จะไปเนี่ยจะมาใจอาจารย์ทำไมฉันมีผัวแล้วโอเคมีผัวแล้วใช่ไหม ไป
โอ้สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ขับ VIP ของเรา
เอาไอ้นี่ออกไปดิ นี่โยนทิ้งให้แล้วทำไมมันยังมีเพลงอยู่วะกูไม่เข้าใจเลยเนี่ยเฮ้ยไอ้บอดี้มึงเอาเพลงมาจากไหนเนี่ยแอร์โฮสเตสนี่ มันไปเอาเพลงมาจากไหนวะโอ้ยเจ้าทำอย่างนี้ได้ไงนะใช่กำลังเต้นอยู่โอเคกันไปเต้นอยู่ตุนไปตกลงไปแกแอร์โฮสเตสเธอมานี่ฉันขอโทษนะที่จะต้องทำอย่างนี้อ่ะเกาะตามเครื่องไปแล้วกันฉันจะโยนเธอขึ้นไปบนเครื่องไปเกาะให้ได้ <laughs> ชั่วจริงๆ
โอ้หมอลำครับหมอลำโอ้ที่นี่คือขับ VIP ขอต้อนรับ
นี่มึงยังไม่รู้เรื่องเลยกูโยนผู้โดยสารเนี่ยตกลงไปหมดแล้วนะ
ไม่สนครับที่นี่เต้นอย่างเดียวครับ
จัดให้มึงชอบเต้นนักใช่ไหมเด็ดหัวมานี่โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้มึงชอบเต้นนักใช่ไหมโอ้ผมทำอะไรผิดเนี่ยมึงมานี่เลยมึงติดอยู่กับนี่เครื่องเลยนี่มึงติดเลยนี่ติดไว้เลย <laughs> โอ้ปล่อยผมแล้วเว้ยปล่อยผมปล่อยโอ้ ไปตากลมตรงนั้นอ่ะชั่วโมงหนึ่งโอเคกูจะปิดประตูไม่ แล้วเราก็เต้นหมอลำคนเดียวไงเอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองลงไปนะครับนะซึ่งด้านหลังตรงนี้เป็นไงเอ้าเอ้ยบักที่มัน บักดีเจนี่หว่า
ฉันไม่ใช่ดีเจฉันจะวางระเบิด
มึงอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยประตูฉันกลับมาอีกแล้วข้าคือนักวางระเบิด
มึงอีกแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ไม่ใจเย็นพี่นี่เอาละแกตายซะ
ไม่ใจเย็นไม่
bye bye มาวางระเบิดอะไรที่เครื่องบินวะเนี่ย เลอะเทอะจริงๆเลยอ่ะแล้วต่อมาไปห้องกัปตันดูดิห้องกัปตันยังมีอะ แม่งเอ้ยไอ้นี่เหมือนเดิมเลยทำไมกูต้องมาเจอมึงอีกแล้ววะเนี่ยมึงไม่ใช่กัปตันมันนี่ เด็ดหัวมันออกมาบอกไม่รู้กี่รอบแล้วแกเอาหน้าซุปขี้ไปซะนี่กินขี้ไปกินขี้กินขี้แอร์โฮสเตสไปแล้วฉันก็จะเอาแตงโมตบหน้าแก รู้สึกยังไงบ้างเจอแตงโมกูดินี่ นี่ กระดูกหมามาหาปลาไหล กิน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 จะได้เป็นหมาเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมสติแตกแล้ว ผมจะเอาทุกคนแม่งออกไปนอกเครื่องบินหมดเลยให้มันตากอากาศความเย็นจะเยือกเดี๋ยวผู้โดยสารทุกคนเดี๋ยวกูจะเด็ดแม่งมาทุกคนเลยนี่เปิดโอ้โหเปิดแล้วมันเปิดแล้วไอ้จะทำอะไรฉันเนี่ยไป เฮ้ยแล้วจะกลับไปอีก มันพูดอะไรของมันวะนี่ปิดแม่มเลย <laughs> ตากอากาศหนาวไปซะปล่อยฉันปล่อยฉันเอาฉันเข้าไปมาดิทุกคนมาดิเลยพวกแกจะอยู่ข้างนอกทุกคนจะไม่มีใครอยู่ในเครื่องบินนี้ตลอดไป ฉันจะอยู่เครื่องบินคนเดียวผู้โดยสารทุกคนครับผู้โดยสารทุกคนตอนนี้ได้มีโจรมาปล้นแล้วนะครับ
โอ้อร่อยเนาะ
ใช่แล้วครับผมนี่แหละโจรปล้นเครื่องบินเองครับขอให้ทุกคนนั้นอยู่ในความสงบแล้วก็แตกตื่นด้วยนะครับ ตื่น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 เอาล่ะตื่นครับทุกคนตื่นครับตื่นครับตื่นครับลุกลุกลุก
พวกเราหนีแล้วมีคนใช้อาวุธ
เดี๋ยวพวกมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ยมันมีทางออกซะที่ไหนล่ะ
โอ้หนีแล้วหนีไปชั้น2แล้ว
มันดิจะหนีไปไหนผมจะเอาพี่ไปตากลมเล่นนะพี่ นี่เปิดแล้วนี่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องเหงานี่ไปอยู่กับทุกคนทุกคนอยู่ข้างนอกด้วยกันหมดการจะปล้นเครื่องบินโดยสารไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โอ้โห
ปล่อยกูเข้าไปเดี๋ยวนี้แล้วเว้ยเอากูเข้าไป
แล้วนี่อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรกับชาวบ้านเขาเลยไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่รับรู้เรื่องอะไรเลยไง
กูตาบอด
พี่ตาบอดเหรอ
กูตาบอด
เอ้าโอเคก็ไม่บอกงั้นผมจะช่วยพี่ง่ายขึ้นเลยไปพี่ไปตากอากาศไป เอาล่ะมาทุกคน
โอ้มันกลับมาแล้วทุกคนมันกลับมาแล้ว
มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวฉันจะพาไปเดินเล่นนี่เรากำลังบินอยู่จริงไหมเนี่ยมันก็มีลมนะแสดงว่าเราบินอยู่จริงโอเคเอาล่ะถึงเวลาแล้วที่ทุกคนนั้นจะต้องสามัคคีกันเพื่อวันนี้ทุกคนจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ไม่สงบสุขหรอกพูดไปงั้นแหละโอเคเอาล่ะทุกคนผมมีไอเดียแล้วครับผมอยากให้ทุกคนนั้นจับมือกันไว้ เฮ้ยพี่เขาจะตกพี่เขาจะตกเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวขามานี่สิมา มึงมาตกเลยพร้อมกันวะเนี่ยโอ้เริ่มใหม่เลยประตูเอ้ยชีวิต
อ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมรวบรวมคนมาได้แล้วเดี๋ยวผมจะให้พวกมันจับมือกันนะครับดูซิพวกมันจะรอดหรือเปล่าเฮ้ย
นะครับนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจผมมาดูแลความสงบของเครื่องบินนี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับมีพวกโจรที่จะมาปล้นเครื่องบิน
นี่พี่เป็นตำรวจจริงป่ะครับ
ใช่แล้วครับผมเป็นตำรวจจริงๆ
พี่ดูนั่น พี่ไม่รู้สึกแปลกๆเลยเหรอมีคนออกไปนอกเครื่องบินแล้วก็ไปยืนอยู่ปีกเครื่องบินนะพี่
ไม่เลยครับ
งั้นพี่ก็ออกไปอยู่กับเขาแล้วกันไป
แล้วจากนั้นผมก็จะทำการให้ทุกคนนั้นจับมือกันโดยไม่ได้นัดหมายเอาละคนนี้จับกับตำรวจคนนี้ส่วนบอสจับกับบริการอีกทีหนึ่งส่วนเจ้าหมอนี่จับกับ
โอ้ เอา เชี่ยอะไรวะ
โอ้ยแกทำให้เครื่องบินนี้กำลังจะพังไอ้บ้า
มึงจะพูดมากนี่ไปมึงลงไปกับกูเลย
โอ้
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมทำให้พวกนี้นะครับนะตัวติดกันแล้วนะครับเป็นเหมือนตะขาบแล้วนี่ เอาล่ะ เมื่อไหร่ที่คนหนึ่งกำลังจะตกไอ้พวกนี้จะไม่มีใครตกนะฮะโอเคเอาล่ะพวกแกดึงกันไปเยอะๆนะแล้วจากนั้นฉันก็จะพาแกพวกแกมาดิมาดิมาดิโอ้โอ้โอ้เอาล่ะพวกเราจะสามัคคีชุมนุมคนใดคนหนึ่งจะตกไป มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกูปลิวออกจากเครื่องบินอีกแล้วอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมคิดอะไรออกแล้วผมว่าผมนี่แหละเป็นผู้ก่อการร้ายดีกว่าผมจะ เดี๋ยวก่อนนะผมลองเอาระเบิด C4 ดูดิแล้วจากนั้นก็ขยายใหญ่แม่มเลย
ให้มันเป็นสุดยอด C4 มหึมาที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่กำลังจะระเบิดที่นี่
แล้วจากนั้นผมก็จะรวบรวมคนมาให้มากที่สุด
แล้วจากนั้นก็ นี่ไงโอเค โชคดีนะทุกคน
บ๊ายบายต้ม
ดูไอ้หมอนั่นดิไอ้หมอนั่นคอติดกระแพงเลย เฮ้ยดูดิมันไปโผล่ชั้น VIP อ่ะ
มันจะไปโผล่ตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนนะเอ้าเฮ้ย ไอ้พวกนี้มึงไม่รู้สึกแปลกใจอะไรหน่อยเหรอวะมึงยังเต้นอยู่อีกเหรอแล้วแบบดูทุกคนดิ
หวยดิแบบไอ้ดูหัว
ผมไม่ไหวกับยายดี้และดูมันเต้นหน้าตาเฉยกับไอ้หมอนั่น คนอื่นเขายังแบบว่าดูตกใจอยู่นะมานี่ดิมาดิฉันจะปล่อยเธอให้ไปอยู่ในเกาะที่มีฉลามฉันจะโยนเธอลงไป ไว้โชคดีนะ ฉลามน่าจะอยากกินเธอน่าดู ไป บ๊ายบายแล้วก็ไอ้หมอนี่ด้วยมาดิ
โอ้อะไรเนี่ย
ไป ลงไปหาเกาะที่มีฉลามหมดนะอ่ะเอาล่ะไหนไอ้พวกนั้นมันตกมายังวะมันตกมายังวะเนี่ยอยู่ไหนวะท่านผู้ชมดูตอนนี้ฉลามมันรอกินแล้วมันหิวสุดๆแล้วตอนนี้เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เธอได้ตกมาแล้วนะครับนะเธอหมุนควงสว่างเป็นพายุเลยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะตกลงมาตรงนี้จริงๆดู ท่านผู้ชมเธอหมุนมา เธอใช้พลังหมุนแบบลูฟี่นะครับเอาล่ะนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะตัวผมนะครับ เปิดโหมดเทพเจ้าเพื่อช่วยคุณผู้หญิงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้คุณผู้หญิงนั้นได้โดนฉลามกินแบบถูกต้องแต่ตอนนี้ผมจะต้องเป็นหน่วยกู้ภัยในการช่วยชีวิตเธอเพราะว่าตอนนี้เธอหมุนแบบไม่มีแรงโน้มถ่วงท่านผู้ชมครับเราจะได้เห็นเป็นขวัญตาแล้วและตอนนี้อีกนิดเดียวเธอจะโดนฉลามกินแล้วเอ้าจมไปไหนวะเฮ้ยเอาละตอนนี้เธอจมไปในใต้ท้องสมุทรแล้วเธอก็โดนกินไปแล้วนะครับเรียบร้อยเอาล่ะแล้วยังเหลืออีกคนหนึ่งที่มันตกลงมาด้วยอ๋อนั่นไงมันตกมาแล้วไอ้หมอนั่นไปดูไปติดตามชีวิตมันนะครับตอนนี้ฉลามมันกำลังจะเข้าไปกินมาแล้วเดี๋ยวก่อนฉลามกูยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเรียบร้อยโดนกิน นะครับชีวิตจบแล้วประมาณนี้แหละเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมคิดอะไรออกแล้วนะครับนะผมจะพาไอ้หมอนี่นะครับ <laughs> กระโดดลงไปหาเกาะฉลามเลย
ตะกี้มึงพูดอะไรอ่ะ
มึงมาดิ
โอ้อะไรวะ
กูเป็นมาเฟียด้วยเรื่องของมึงแต่ที่รู้วันนี้แกต้องลงไปกับฉันไป
โอ้อะไรเนี่ยแกพาฉันมา
ไปเครื่องบินทำไมอ่ะ ฉันจะพาแก โดดไปในห้วงอวกาศกระโดดจำ ว้าว ต่อยไปด้วย โอ๊ยโอ๊ยนี่แหละนี่แหละมึงตกไปฉลามกินแล้วก็เพี้ยจิ้มท้องแม่งเลยนี่อะไรเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนี่แน่ฉลามแกจะมากินแกในอีก3 2เรียบร้อยกินกูด้วยเฮ้ยเรียบร้อยไอหมอนั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับนะก็ EP นี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นอะไรปั่นๆมากสักเท่าไหร่นะครับก็โอเคเดี๋ยว EP หน้าจะย้ายไปสถานที่อื่นแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละบาย